ฮาน่า ไม่ต้องกระโดดลูกไม่ต้องกระโดดแทงเข่าขึ้นมาสะบัดเฮ้ย เยี่ยมมาก เซต เก็บเข่านี้สะบัดเลยเด็ด อืม ทัส อืม เอาเลยนะคราวนี้ถอยเตะนะ ห้ามเตะขาหน้านะต้องถอยเตะขาไหน
หลัง
ขาหลัง หลังนี่ เออพร้อมเตรียม
ไปไปขาอยู่แล้วนะ
ฮาน่า เออขาหลังนะ เฮ้ย อืม เซต โอ้นี่พับเข่าดีมาก เน็ต ฮัลโหลพอครับ นี่เดอะแมทใช่ไหม
มีคนที่เลือกไหม